สวัสดีครับวันนี้ผมขออนุญาตมานำเสนอวิธีการรักษาอาการสะอึก ด้วยการ หายใจเข้าออกลึกๆนะฮะ วิธีการก็คือเวลาหายใจเข้าเนี่ย ให้หายใจเข้าให้ลึกที่สุด เท่าที่จะลึกได้แล้วก็ หายใจให้ช้า นะฮะให้ช้าช้าๆนะฮะแล้วก็เวลาหายใจออกก็ หายใจออกให้ช้าๆ ตัวอย่างก็คือเหมือนเวลาหายใจเข้าเงี้ยเราจะหายใจเข้าลักษณะเงี้ยครับ แล้วก็เวลาหายใจออกก็ลักษณะเงี้ย โอเคนะครับวิธีการรักษาก็คือทำ อย่างนี้ ประมาณ5รอบ นะครับอาการสะอึกก็ จะหายได้โดยง่ายนะครับ ทดลองดูนะครับโอเคครับขอบคุณครับ